สวัสดีครับ มาดู สองร้อยห้าสิบ บาททุกองค์นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาททุกองค์ สมเด็จ อะไรนะ เรียกอะไรนะ เข่าบวง หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้ว
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่น่าจะเป็นพระกุนะครับ พระกุเนื้อดิน สองร้อยห้าสิบ บาท ทุกองค์
ว่าตรงไหนเลื่อนไม่ตรงหน้า
ใครรู้จัก
หรือว่าตรงหน้าเป็นตรงไหนเลื่อนได้นะ
องค์ไหนก็ แคปรูปส่งมานะครับ นี่เรียกว่าหลวงปู่ทวดแท้เลยนะเก่าด้วย
ไม่ใช่อย่างเดียว
สองห้า ศูนย์หกนะ นี่เป็นขาโต๊ะ <coughs> สมเด็จขาโต๊ะ
อีจิตโลก
อืม ไม่รู้ที่นะฮะ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาท ขุนแผนเนื้อผง มีเกษานะฮะ มีเกษาด้วย สองร้อยห้าสิบ เนื้อตะกรุดนี่ซื้อมาเป็นพันนะ ลงรักถักเชือก สองร้อยห้าสิบบาทไป <coughs> เนื้อผงเก่า รูปหล่อพระนาคปก วัดลำพันบอง น่าเป็นหลวงพ่อสมบูรณ์ สมบูรณ์ วัดลำพันบอง สมบูรณ์ เนื้อผง เก่า น่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน น่าจะต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ นี่เป็นเรือสีตะกั่วหลังยัน นี่เป็น คล้ายๆกับวัดใหม่ปากบางนะ คล้ายๆ แต่ไม่รู้มีพิมพ์นี้หรือเปล่านะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน
ฟังเพลงดิ
เอาองค์ละสองร้อยห้าสิบบาท
อืมโอเค
โอ้นี่เก่านะลงรักลงรักรักร่อนเลย พระว่านจำปาสัก สองร้อยห้าสิบ
อ่า อ่า
นี่ก็เป็นพระยุค
หลายคำตอบ
ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ เนื้อผง รูปถ่าย หลังจานสี่ทิศเลย จานหน้าด้วย อันนี้เป็น อะไรเครื่องราง ม้าเสพนางนะ นี่ชิ้นเขียวนะสองร้อยห้าสิบบาท เลี่ยมเงินเก่าสองหน้า ชินราชเนื้อตะกั่ว
อ่า ถ้า M มันไม่เท่ากันเอ้ยเออ M ไม่เท่ากันทำไง
ชินราชเนื้อตะกั่วนี่เก่ามากนะ
ถ้า M มันเท่าเอ้ย M ไม่เท่าแล้ว C เท่า
งาแกะหัวใจ นะครับ
เอ้ย
งาแกะหัวใจ สาริกา
โอเค
ปิดตาเนื้อผง ปิดตาเนื้อผง ใช่ไหม เนื้อผงเนื้อผงเลย
อ๋อ
ปิดทองด้วยสองร้อยห้าสิบ
ยกตัวอย่าง
รูปเหมือน สองร้อยห้าสิบปิดตาเนื้อผงหลังยัน สองร้อยห้าสิบบาท นี่เป็นเนื้อผงลงรัก นี่เป็นปิดตาลงรัก เนี่ยเก่ามากครับแท้เลย
อ่าฮะ
นี่เป็นสมเด็จโต
อ๋อ
สมเด็จโต วัดเมืองเนี่ยวัดเมืองศูนย์หก นี่เป็น ไม่รู้เนื้อตะกั่วเก่าเหมือนพระกุ ปิดตาปิดตา ปิดตาลงรัก
ฮะ
นางพญา โอ้อันนี้อันนี้ไม่ดีนะ แยกไว้ก่อน
อ่า
พระผง นี่ไม่รู้ที่ ปิดตาเนื้อโลหะเก่า
เออ
ไม่รู้ที่ พระเก่าๆเยอะนะครับไม่รู้ที่ นี่รุ่นหนึ่ง
อืมกินไม่เข้า
เลี่ยมแปลกๆ
แล้วซ่อมไม่มี
เสือขี่ประหลัด
เล็บยาว
เนื้อโลหะ ทองเหลือง ปิดตาเนื้อทองเหลือง
อ่าฮะ
ปิดตาเนื้อผง ตะกรุดทองแดงเก่า
อ่า อือฮึ อืม
วันนี้ออกเป็นเนื้อว่านน่าจะเป็นโซนทางใต้นะครับ ปิดตาปิดตา อันนี้เป็นเนื้อสำริด องค์เล็กนิดเดียว องค์สุดท้ายนะครับเป็น เนื้อตะกั่วเป็น
เออ
พิมพ์สมาธินะเนื้อตะกั่ว ไม่รู้อะไร นะใคร ชอบองค์ไหนนะครับก็แคปมานะฮะสองร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะ องค์ไหน ต่ำกว่าทุน
ไม่ต้องเอาเข้าไม่ห่วง
เยอะนะที่ซื้อมาเนี่ยซื้อเพราะซื้อเป็นองค์มานะฮะ ใครชอบองค์ไหนก็ทักมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ